สวัสดีชาว Akara Channel ครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงตัวละคร The Galactus ที่จะมาปรากฏในหนังเรื่อง The Fantastic Four First Step ครับ นักแสดงที่จะมารับบทเป็นตัวละคร Galactus นั้นก็คือราฟ ไอนิสัน หลังจากที่มีการปล่อยภาพโปรโมตตัวละคร The Galactus ออกมาเต็มๆเนี่ยทำให้เราได้เห็นรายละเอียดต่างๆ มากมาย รวมถึงความเชื่อมโยงที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับจักรวาล เอ็ม ซี ยู ที่ผ่านมาด้วยนะครับ การมาของ The Galactus ในหนังเรื่องนี้จุดมุ่งหมายของเขามาเพื่ออะไรกันแน่ เรามาวิเคราะห์กันในคลิปนี้ครับ หมดปัญหาโฆษณากวนใจ อัครขอแนะนำ ยูทูบพรีเมี่ยม เริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท และแบบรายเดือนเพียงเดือนละ หกสิบเก้า บาทเท่านั้น ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ สมัครแบบ สอง ปีเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งโปรนี้จำกัด สิบ ท่านต่อวันเท่านั้นครับ นอกจากนี้ถ้าใครเป็นสาย Netflix เราก็มีบริการดูได้แบบ โฟร์ เค รวมถึงยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Disney Plus Prime Video วี ที วี Canvas และแอปอื่นๆ อีกกว่า หกสิบ แอปด้วยกันนะครับ แอป เอ ไอ สุดฮิตอย่าง ChatGPT Plus เริ่มต้นเพียง แปดสิบเก้า บาทครับ ทุกท่านสามารถใช้แอปราคาถูก การันตีฐานลูกค้ากว่า เจ็ดหมื่น คน มีบริการแจ้งเตือนหมดอายุอัตโนมัติ สามารถต่ออายุแบบราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจแอดไลน์มาที่ แอท แบรี่ โฟร์ เค หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอนี้ แจ้งว่ามาจากช่อง Akara Channel ได้เลยครับ หลังจากที่มีการโปรโมทเรื่องราวของ The Fantastic Four ในนิตยสาร Empire นะครับ เราได้เห็นปกที่มี The Galactus ใช้มือโอบล้อมโลกของอีกจักรวาลหนึ่งที่ด้านหน้านั้นมีตัวละคร Silver Surfer Shalla-Bal ปรากฏอยู่ที่หน้าปกนั้น จากที่เราได้เห็น footage ของตัวละครตัวนี้จากตัวอย่างของ The Fantastic Four First Step ทั้งสองตัวอย่างที่ผ่านมา และเราก็ทราบดีว่าตัวละครตัวนี้สามารถย่อขยายตัวเองให้ใหญ่หรือให้เล็กลงได้ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่ตัวละคร The Galactus เดินเหมือนไคจูยักษ์บนโลกของ The Fantastic Four นั่นเองนะครับ นอกจากนี้หนังเรื่องนี้ได้มีการ test screen ทดลองฉายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เป็นของเล่นออกมาให้เราได้เห็นมากมาย โฉมแรกของ The Galactus แบบเต็มตัวที่จะปรากฏในหนังเรื่อง The Fantastic Four First Step ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีภาพโปรโมทของหนังเรื่องนี้ออกมาตามอินเทอร์เน็ตมากมาย แน่นอนว่ารูปลักษณ์ของ Galactus ในหนัง The Fantastic Four First Step น่าจะเป็นแบบนี้แน่นอน ซึ่งจากภาพโปรโมทนั้นเนี่ยเรามาดูรายละเอียด detail ขององค์ประกอบของชุดของ The Galactus กันดีกว่าครับ ซึ่งเราจะเห็นที่หน้าอกของเขาเนี่ยมีเหมือนรูปนาฬิกา อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องกาลเวลา การเดินทางข้ามเวลาไปมา นอกจากนี้ครับผู้กำกับของหนังเรื่องนี้ได้ให้คำจำกัดความของ The Galactus จากการสัมภาษณ์ของนิตยสาร Empire นะครับ เขาบอกว่า Galactus เนี่ยเปรียบเสมือนดาวเคราะห์ยักษ์อายุ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านปี ที่เหมือนเป็น cosmic vampire ประมาณว่าสามารถพยายามเขมือบโลกต่างๆในอวกาศเช็คเช่นเดียวกับแวมไพร์นั่นเองนะครับ ซึ่งไอตัวเลข หนึ่งห หมื่นสี่พัน ล้านปีนั้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับอายุของจักรวาลที่เกิดขึ้น เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ Galactus มีอายุประมาณ หมื่นสี่พัน ล้านปี ก่อนที่จะมีการกำเนิดจักรวาลด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าตาม comic เนี่ย Galactus เกิดขึ้นมาจากจักรวาลรุ่นก่อน ก่อนที่จะมีจักรวาลปัจจุบันเนี่ยนะครับ มีสิ่งมีชีวิตที่เป็นมนุษย์ ชื่อกาเลนออฟทาหรือกาเลนแห่งทา ในขณะนั้นเองเนี่ยจักรวาลของเขากำลังจะล่มสลายหรือกำลังจะตายครับ เขาเข้าไปในไข่ของจักรวาล เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดจากวิกฤตครั้งใหญ่นี้ หลังจากที่จักรวาลเขาถูกทำลายนะครับ เขาปรากฏตัวมาในจักรวาลใหม่ในนามว่า Galactus นั่นเอง ใน comic ให้คำจำกัดความของ Galactus ว่าเขาคือสิ่งมีชีวิตหนึ่งเดียวที่ไม่มีใครเหมือน และไม่มีใครเทียบได้ เขาเป็นจอมทำลายล้างกาแล็กซี่ เพราะเขาคือ Galactus ครับ แน่นอนว่า Galactus นั้นได้แต่งตั้งผู้ส่งสารหลายคนมากมายโดยเฉพาะ Silver Surfer เพื่อคอยสอดส่องหาดวงดาวที่เหมาะสมหรือโลกที่เหมาะสมที่เขาจะสามารถกลืนกินได้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ Galactus เองเนี่ยเขาไม่ได้มีความคิดร้ายต่อใครๆ ก็คือเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาทำก็คือการกลืนกินโลกเพียงเท่านั้น แต่ไม่ได้มีความอาฆาตแค้นต่อสิ่งมีชีวิตอื่นใด เพียงทำเพื่อต้องการความอยู่รอด และใน comic เองเนี่ย Galactus ถูกสังหารโดยธอร์ด้วยนะครับ พูดง่ายๆก็คือ Galactus เนี่ยเคยเป็นมนุษย์มาก่อน ซึ่งคือมนุษย์จากจักรวาลก่อนหน้า ก่อนที่จะเป็นจักรวาลปัจจุบันนี้ หลังจากที่เขารอดพ้นจากวิกฤตของการถูกทำลายของจักรวาลก่อนหน้าทำให้เขากลายเป็น Galactus นั่นเอง ทีนี้เรามาดูวิธีการเขมือบโลกของ Galactus กันนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่า Galactus เนี่ยใช้ปากเขมือบโลกทำให้โลกนั้นสูญสลายไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีอุปกรณ์เป็นเครื่องจักรบนยานบ้านของเขาที่เรียกว่าทาทู เครื่องจักรคอยทำลายดาวต่างๆ เพื่อย่อยสลายดาวให้กลายเป็นพลังงานที่สามารถบริโภคได้ คล้ายๆกับการเปลี่ยนแปลงพลังงานกลให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเหมือนกับเราได้เห็นดาวทาทูในตัวอย่างที่ปรากฏก่อนหน้านั้น ดูเหมือนจะปรากฏในฉากที่ Silver Surfer Shalla-Bal ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับฉากด้านหลังเนี่ยเหมือนมีเครื่องจักรต่างๆมากมาย ซึ่งคาระเดาว่านี่น่าจะเป็นบรรยากาศของดาวยานทาทูที่ Galactus อาศัยอยู่ และจากเรื่องราวของ Galactus นี้นะครับ เควินไฟกีเนี่ยนำแรงบันดาลใจของ Galactus ในหนังเรื่องนี้มาจาก comic The Fantastic Four เล่มที่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า แล้วก็เล่มที่ ห้าสิบ ซึ่งเปรียบเสมือนกับไตรภาคของการพูดถึง Galactus ใน comic ชุดนั้นครับ ในเว็บไซต์ของ The Future Foundation เองก็ปรากฏ comic สาม เล่มนี้ รวมถึง The Fantastic Four เล่มที่ หนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็เรื่องราวของ The Fantastic Four Life Story ฉบับที่ หนึ่ง ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ พูดง่ายๆก็คือ comic ห้า เรื่องนี้เปรียบเสมือนเป็นโครงเรื่องสำคัญที่เอาไปสร้างหนังเรื่อง The Fantastic Four First Step นั่นเอง นอกจากนี้ครับในบทความของนิตยสาร Empire ที่เควินไฟกี้ได้ให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ยเขาบอกว่า ตัวละครของ The Fantastic Four นั้นเปรียบเสมือนเป็นประวัติศาสตร์ของ Marvel และก็ไม่มีตัวละคร สี่ ตัวใดสำคัญต่อจากวัน Marvel เท่าเหล่า The Fantastic Four อีกแล้ว นั่นก็เป็นผลมาจากการที่บริษัทดิสนีย์ซื้อ twentieth Century Fox ควบรวมกิจการนะครับทำให้ฮีโร่ของ Marvel ทางฝั่ง Fox ไม่ว่าจะเป็น X-Men รวมไปถึง The Fantastic Four กลับมาสู่อ้อมอกของ Marvel Studio อย่างเต็มรูปแบบ ดังนั้นเควินไฟกี้ก็บอกว่ามันเกินฝัน ประมาณว่าเป็นฝันที่ไม่กล้าฝัน ที่ไม่คิดว่าเขาจะได้สร้างสรรค์เรื่องราวของ The Fantastic Four ให้กับทุกคนได้ดูในโรงภาพยนตร์ในแบบฉบับของ Marvel Studio อย่างจริงๆอย่างจังสักที และการมาของ The Fantastic Four มันเปรียบเสมือนเป็นยุคใหม่ ที่เราจะนำพาเรื่องราวของ เอ็ม ซี ยู เดินทางต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ นั่นหมายความว่าหนังเรื่อง The Fantastic Four เปรียบเสมือนเป็นหนังครอบครัวเรื่องแรกของทาง เอ็ม ซี ยู ที่เราจะได้เห็นถึงการเล่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ ในแบบที่หลายคนคาดหวังเอาไว้ และ เอ็ม ซี ยู เองเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เล่าเรื่องราวต้นกำเนิดของ สี่ คนนี้เหมือนกับหนังเรื่องก่อนๆของ The Fantastic Four ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งหลายคนคงทราบดีว่าแต่ละคนนั้นมีต้นกำเนิดที่มาที่ไปอย่างไร เชื่อว่า Marvel Studio คงจะเล่าประเด็นที่สำคัญ และก็สามารถนำไปต่อยอดของเรื่องราวในอนาคตของ เอ็ม ซี ยู ได้อีกมากมายเลยทีเดียวครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นต้นกำเนิดของ สี่ คนนี้นะครับ แต่เรื่องราวเรื่องนี้อาจจะเป็นต้นกำเนิดของตัวละครสำคัญตัวหนึ่งที่เป็นลูกของ Sue Storm และก็ Reed Richards นั่นก็คือตัวละครแฟรงกินริชาร์ดเพราะว่ามีภาพของเล่นที่เกี่ยวข้องกับตัวละครแฟรงกินริชาร์ดออกมาให้เราได้เห็นในช่วงสัปดาห์ก่อน รวมถึงข่าวต่างๆของตัวละครแฟรงกินริชาร์ดที่จะมีบทบาทสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Avengers Doomsday และก็ Avengers Secret War จากการที่เราเห็นตัวอย่างของการที่ Sue Storm กำลังตั้งท้องเด็กคนหนึ่งนะครับอัครเดาว่าคำว่า First Step ของหนังเรื่องนี้อาจจะเป็นการพูดถึงตัวละครแฟรงกินริชาร์ดที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยถูกเชื่อมโยงกับตัวละคร The Galactus นอกจากนี้ครับในนิตยสาร Empire ก็ได้มีการสัมภาษณ์นักแสดงที่มารับบท The Galactus อย่างราฟ ไอนิสัน ซึ่งเขาบอกว่าบทบาทที่เขาได้รับนั้นมันเป็นการแสดงความยิ่งใหญ่ ตัวละครตัวนี้เป็นพลังของจักรวาล คล้ายๆกับการเป็นเทพเจ้าในอีกรูปแบบหนึ่ง ตัวเขาเองเนี่ยคิดว่า Galactus ไม่ใช่คนชั่วร้าย นั่นก็อาจจะบอกทิศทางถึงลักษณะของตัวละครตัวนี้ในหนังเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับว่า Galactus นั้นเนี่ยไม่ได้มีความประสงค์ร้าย แต่สิ่งที่เขาทำเพื่อการดำรงชีวิตตามที่คาราบอกไปข้างต้นก็คือการเขมือบดวงดาว หรือการนำดวงดาวมาประทังชีวิตของเขาให้อยู่รอดในจักรวาลนี้ โดยมีผู้ส่งสารนำทางมาอย่างตัวละคร Silver Surfer นั่นเองครับ อย่างที่คาราบอกไปในคลิปก่อนๆนะครับ การถ่ายทำฉาก The Galactus นั้นใช้เทคนิคสมัยก่อนก็คือทำโมเดลเมืองขนาดเล็ก แล้วให้คนเนี่ยใส่ชุด The Galactus เดินถล่มเมืองไปเหมือนกับหนังไคจูสมัยก่อน ทีนี้เรามาพูดถึงรอบทดลองฉายหรือ Test Screen ของหนังเรื่อง The Fantastic Four First Step นะครับ Marvel Studio ได้มีการเปิดรอบ Test Screen ให้สื่อมวลชนบางกลุ่ม เข้าไปดูหนังเรื่องนี้ แน่นอนขึ้นชื่อว่า Test Screen หนังยังไม่สมบูรณ์นะครับ อาจจะมีภาพหรือองค์ประกอบของเรื่องเสียงบางอย่าง ที่ยังไม่ได้ใส่เข้ามาจริงๆ เพียงแต่ว่าเป็นการดูภาพรวมและองค์ประกอบต่างๆ ที่คนได้ดูรอบนั้นจะต้องตัดสินใจว่าหนังเรื่องนี้มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ต้องบอกว่า ข่าวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับรอบ test screen นั้น บางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบหลังจากที่ไปดูแล้วเนี่ยอัครอยากจะบอกว่ามันยังตัดสินอะไรไม่ได้ ถ้ามันยังไม่เป็น Final Cut ทางทีมงานให้ดู test screen เพื่อดูผลลัพธ์ แล้วอาจจะเอาไปปรับปรุงในอนาคตทำให้หนังมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ Visual Effect อาจจะยังไม่เต็มร้อย แต่เมื่อหนังฉายจริงอาจจะสมบูรณ์แบบมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นเรายังตัดสินไม่ได้ว่ารอบ test screen คือตัวกำหนดว่าหนังเรื่องนี้ดีหรือไม่ดี และจากความเห็นของคนที่ไปชม test screen ส่วนใหญ่ หลายคนบอกว่าส่วนที่ดีมากๆของหนังเรื่องนี้ ก็คือการปรากฏตัวของตัวละคร Galactus เป็นการปรากฏตัวที่อ้างอิง แล้วก็ให้เกียรติมาจากต้นฉบับจาก comic และการปรากฏตัวของ Galactus นั้นทำให้หนังเรื่องนี้ดูเหมือนเป็นหนังแนวนิยายวิทยาศาสตร์ที่แฝงไปด้วยความน่าสะพรึงกลัวพูดง่ายๆเนี่ยการปรากฏตัวของ Galactus นั้นมีความสยองขวัญเล็กๆ ในแบบระดับจักรวาล หลายคนวิเคราะห์ว่าการมาของ Galactus นั้นเนี่ยไม่ได้มาดาวดวงนี้เพราะความหิวโหยเท่านั้น แต่มุ่งเป้าไปที่ตัวละครแฟรงกินริชาร์ดครับซึ่งใน comic นี้เนี่ยแฟรงกินริชาร์ดเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ระดับโอเมก้าผู้ที่สามารถบิดเบือนความเป็นจริง และสามารถสร้างจักรวาลได้ด้วย ซึ่งถ้าใครติดตามข่าวที่งาน ซี ซี เอ็กซ์ พี ในเม็กซิโกนั้นเนี่ยได้มีการโชว์หุ่น figure ของ Sue Storm แล้วก็มีตัวละครแฟรงกินริชาร์ดปรากฏรวมอยู่ด้วย ซึ่งเหมือนแฟรงกินริชาร์ดนั้นกำลังถูกคุมอยู่ในสสารบางอย่างที่ Sue Storm กำลังปกป้องลูกของเธอไว้นะครับเหมือนโลกเล็กๆของเขาขึ้นมาได้เนี่ยมันอาจจะเป็นวิธีเดียวกับการกำเนิดจักรวาล ซึ่งมันคล้ายๆกับฟองสบู่ที่แฟรงกินริชาร์ดสามารถสร้างขึ้นมาเองใน comic นั่นเองสสารที่ครอบคลุมตัวแฟรงกินริชาร์ดนั้นอาจจะหมายถึงไข่จักรวาลที่เดอะ Galactus เข้าไปอยู่ตอนที่เกิดวิกฤตของจักรวาลเดิม ก่อนที่เขาเนี่ยจะมาอยู่ในจักรวาลใหม่นั่นอาจจะมีความคล้ายคลึงกันจนทำให้ Galactus มีความสนใจ ความสามารถพิเศษของเด็กคนนี้ ซึ่งสสารนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับพลังงาน cosmic แน่นอนว่าถ้าเราพูดถึงผู้กำกับแมตต์แชกแมนนะครับเขาเคยกำกับซีรีส์ WandaVision ซึ่ง Hex ที่วันด้าสร้างขึ้นก็มีความเกี่ยวข้องกับคลื่นไมโครเวฟที่มาจากพลังงาน cosmic ที่เราเรียกว่า ซี เอ็ม บี อาร์ มีชื่อเต็มๆว่า Cosmic Microwave Background Radiation นั่นเองครับ ซึ่งไอ้คลื่น ซี เอ็ม บี อาร์ นี้เนี่ยมีความสามารถในการบิดเบือนความจริง ที่วันด้าสามารถสร้างโลกของเธอในเวสต์วิลได้ ตามที่เราได้เคยชมในซีรีส์ WandaVision นั่นเองนะครับ แล้วไอ้คลื่น ซี เอ็ม บี อาร์ นี้เนี่ยเมื่อโมนิก้าแรมโบเดินผ่านคลื่นตัวนี้เนี่ยทำให้เธอนั้นสามารถมีพลังวิเศษ ผ่านคลื่น ซี เอ็ม บี อาร์ นี้ได้ด้วยเช่นกัน
อุปกรณ์ฉันตรวจพบ ซี เอ็ม บี อาร์ ในระดับที่สูงสุดๆเป็น
รังสีเก่าแก่ที่อายุเท่าบิ๊กแบง
ค่ะ
นอกจากนี้ครับหุ่น figure ของ Sue Storm ที่ยืนอยู่บนซากดิน เหมือนจะมีสัญลักษณ์กลมๆปรากฏอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับสัญลักษณ์นี้เหมือนกับฉากที่เธอยืนตรงบริเวณ Times Square ที่พวกเรา The Fantastic Four ได้พบเจอกับ Silver Surfer Shalla-Bal นั่นเอง และถ้าเราสังเกตรายละเอียดภายในตรานี้ มันเหมือนกับตัวละครที่ปรากฏในหน้าปก comic The Fantastic Four เล่มที่หนึ่งครับ ที่เป็นสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่ชื่อว่าไจแกนโต ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตสัตว์ประหลาดที่ควบคุมโดยตัวละคร Mole Man ซึ่งถือว่าตัวละคร Mole Man นั้นเป็นวายร้ายตัวแรกของเหล่า The Fantastic Four ใน comic และไจแกนโตเองเนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ Mole Man ได้ควบคุมและกำกับมันนั่นเองนะครับ ซึ่งตราสัญลักษณ์นี้อาจจะเป็น Easter egg ของการอ้างถึงตัวละครสัตว์ประหลาดไจแกนโตจาก comic The Fantastic Four นั่นเอง เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับคือการพูดถึงตัวละคร The Galactus และการเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นของหนังเรื่อง The Fantastic Four First Step ในจักรวาล เอ็ม ซี ยู ที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับใครมีอะไรเพิ่มเติม สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ